ตังปุ้ง
มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าว
ตังไปนั่งดีดิ
ข้าวเย็นกันค่ะ
ตังไปนั่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวโชว์ก่อน
ตังอย่าพึ่งสิลูก
เพื่อนๆมีขนมเค้กแบบนี้ด้วยค่ะ
โอ๊ยตังตัง
น่ากินมากๆเลยมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆหน้าแยมนะคะนี่
ตังลง ไม่ใช่ แม่ดูไอ้ปัง
หลานๆทำค่ะกำลังย่างกันเลยค่ะคุณแม่ไม่ได้ไปถ่ายทำนะคะ
นั่งนั่ง นั่งนั่ง
เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ
นี่เข้าไปข้างใน
วันนี้คุณแม่ตำลูกยอค่ะเพื่อนๆอร่อยมาก
เข้าไปข้างในก่อน เข้าไปข้างใน
ตำลูกยอใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆค่ะ
ปัง
แล้วก็มีกุ้งรวนค่ะเพื่อนๆอุ้ยพูดผิดปลาหมึกรวนค่ะ
เข้าไปข้างในลูก เข้าไปข้างใน
ปลาหมึกรวนนะคะ
แม่เรียกมันไปหน่อย
ผักสดๆแล้วก็ปลาทูทอดมาจ้ามาจ้า
นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ
ต้มจืดถ้วยเดิมใหญ่มากเหลือถ้วยเดียวสุดท้ายค่ะต้มจืด โอ้วันนี้ผลไม้ก็เยอะขนมหวานอีกนะคะเพื่อนๆเอ๊ะตำลูกยออร่อยเขาบอกว่ามันแก้กรดไหลย้อนได้ แม่เลยกิน
โอ้ยนั่งดีลูก
เอ๊ะไม่ขืนไม่ขมลองชิมดูแล้วรสดี
ไม่งงเหรอซื้อ
ลองกินแค่มันเนี่ยแค่เนื้อมันเนี่ยเนี่ย อืม
หนูไม่กินปลาร้ามาให้หนูกินอะไร
อืมอืม
ผมไม่กินปลาร้าหนูไม่กินปลาร้า
อืม อร่อย
ไม่ผัดอะไรอ่ะผัดแบบเฉยๆนะหรอ
อืมน้ำมันหอย อร่อย ร้อน มาจ้ามาจ้าเพื่อนๆ ตำลูกยอนะคะเขาบอกว่า แก้กรดไหลย้อนหายขาดคุณแม่ก็เลยลองตำดูค่ะ คุณแม่ก็เลยกินค่ะ
แล้วกุ้งออกอ่ะ เต็มเลยว่ะ
อืมอืม
อุ้ยอุ้ยฟังฟังดีๆไม่ต้องเขาไม่มาหรอกลูก
ใส่แค่นิดเดียว
เขาไม่มาหรอก
อืม
นั่งเฉยๆนั่งดีๆไม่ใช่ไม่ใช่แม่กินข้าวอยู่ นั่งเขาลังแม่เรียกไปไหนแม่
ฟังมานี่
หรือว่าหิวอ่ะ
ลอง
หิวแล้วเหลือ
อืมอืม อืมฟัง
อืมเขาหาแม่ไป
หิวแล้วสายแล้ววันทั้งวันเออเร็วเร็ว
เออว่าอย่างนึ่ง
มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆอาหารเย็นค่ะ
ว่าจะนึ่งไอ้นั่นสักหน่อย
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
แม่หนูไปนึ่งปูอัดเนี่ย
บูอัดอีกแล้วเหรอเยอะเกินไปแม่คุณ คุณไม่กินพรุ่งนี้เหรอ
โอ้ กินหลายๆอย่างไงอร่อย
จะนึ่งปูอัดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยลูกแม่เอาสารพัดเอาเอาฟังมา ลูกชิ้นเอกพจน์เราอะ
อะไรอ่ะไอ้คน
เอา
อร่อย
อืมให้น้องปังปังค่ะลูกชิ้น โอ้ยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ตำลูกยอไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยค่ะไม่ขืนเลยค่ะลูกยอลูกที่มันห่ำๆแล้วนะคะคุณแม่มาตำ อืม อร่อย อืม มีขนมด้วยเนี่ย อืมน่ากินจังเลยขนมเค้ก อืม ลำไยก็เป็นพวงอีกยังไม่ได้กินเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวโทรให้หลานมาเอาค่ะ
เลิกงานแล้ว
ได้เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก่อน
ไปสักที
อืมหัว อืม
อยู่แม่ฟังอ่ะ
แล้ว อืม
ปวดมันแข็งมันปวดขึ้นอ่ะ
ไป ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะคุณแม่ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะออกไปขออนุญาตทานข้าวนะคะเพื่อนๆแมวหมาก็ยุ่งค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมค่ะบ๊ายบายวันนี้อาหารเยอะมากไปนึ่งปูอัดอีกแล้วค่ะคุณแม่อ้วนอยู่เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย